สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไร่อ้อยสมใจนะคะ วันนี้เราพาทุกคนนะคะมาดูสวนของเรากันนะคะ นอกจากเราเนี่ยจะปลูกต้นอ้อยแล้วนะคะ ยังมีนะคะพืชสายพันธุ์อื่น ๆ อีกมากมายนะคะ ที่เราได้ปลูกไว้เนอนี่มะนาวกล้วยนะคะ คือหลากหลายมากนะคะ ที่ทางสวนเรานะคะ ปลูกไว้เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเจ้าของสวนของเรานะคะกำลังทำอะไรกันอยู่นะคะ นี่เจ้าของสวนของเรายิ้มหวานเชียว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่รับชมอยู่ นะครับ ตอนนี้ก็ เที่ยง <laughs> แดดร้อนมาก แต่ว่าก็ ชาวสวนอย่างว่านะครับ ก็ต้องทนร้อนทนแดด นะครับ วันนี้ก็ เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนจากอ้อยนะครับ เปลี่ยนจากอ้อย วันนี้ผมก็มา อีกสถานที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือพื้นที่ที่ว่าอยู่ จังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งที่แห่งนี้นะครับผมก็ ไม่ได้ปลูกแต่อ้อยอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีอ้อย มีมะนาว มีมะม่วง มีกล้วย มีเงาะ มีก็หลายอย่างนะครับ ก็คือเป็นการปลูกพืชผสมผสานกันนะครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยเราก็จะปลูกพืชแบบอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ ไอสถานที่แห่งนี้นะครับ คือที่แปลงนี้เนี่ย ก็จะปลูกหลายๆพืชกัน ก็คือ อ่า ชอบ อะไรชอบสิ่งไหนก็ อยากปลูกอะไรก็ปลูกอันนั้นนะครับ คือชอบกินอะไรก็ ก็ปลูก นะครับ ไม่จำกัดว่า จะเป็นอะไร นึกชอบอะไรก็ปลูกเลยนะครับ วันนี้ก็ จะมาตัดกิ่งมะนาว นะครับ อันนี้กิ่งมะนาว ก็พอดีว่า เนี่ยครับคือ ตอนไว้ นะครับตอนไว้เนี่ย เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆอันนี้ตอนไว้นานแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เอาลงไปปลูก นะครับ ก็ไม่ได้เอาปลูกเพราะเนี่ยตอนไว้ ห้าหกเดือนแล้วนะครับ รากนี่ก็งอกเต็มหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาตัดก็ไม่รู้จะปลูกแล้วก็ผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าคือ ตอนไว้นานแล้วก็ไม่ได้มีเวลามาตัด แล้วก็ไม่ได้พาไปลงแปลง นะครับ ก็มันมันมันเป็นกิ่งใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวก็ อันนี้ก็จะตัดแล้วก็ ปลูกเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีเวลาที่จะชำ นะครับ ก็ปลูกแบบเสี่ยงดวง นะครับ ก็คือถ้ามันเกิด อ่ามันขึ้นมันมันติดดีก็ก็ถือว่าผ่าน ถ้าติดไม่ดีก็ค่อยซ่อมใหม่ นะครับ ค่อยค่อยทำเอาใหม่นะครับ เพราะว่ามัน อ่านานแล้ว นานเกินนะครับ ถือว่า นานเกินเพาะไว้ เนี่ยครับ นานเกิน เป็นกิ่งใหญ่ นะครับแต่ว่า มะนาวคือ อันนี้ก็เป็น มะนาวพื้นบ้านนะครับเป็นมะนาวทาง พื้นบ้านแบบปักใต้ของเรานะครับ ที่ว่ามีมานานแล้วนะครับก็คือเป็น มะนาวที่ว่า มีลูกดกนะครับมีผลดก ลูกก็โตพอประมาณแล้วก็เปลือกบางน้ำมาก นะครับน้ำนี่ก็จะหอมมากๆนะครับ หอมมากๆก็ มีอยู่หลายๆต้นหลายๆพันธุ์นะครับในนี้แต่ว่าผมก็เลือกขยาย ขยายพันธุ์ จากต้นนี้นะครับเพราะว่าต้นนี้เนี่ย มันเป็นมะนาว ที่แปลกมากนะครับก็คือ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะผมไม่ได้ใส่เลยตั้งแต่ปลูกนะครับก็ไว้แบบธรรมชาติเลยแต่ว่า มันเป็นมะนาวที่แปลกครับก็คือ มันเป็นลูก ออกลูกตลอดทั้งปีเลย นะครับ ออกทั้งปีไม่มีหยุดน่าจะอยู่แบบนี้นะครับก็คือต้นนี้ เนี่ยดูครับก็คือลูกเขาก็จะดก ดกมากนี่เก็บไปเยอะแล้วนะครับ เก็บไปเยอะแล้วแต่ก็ยังมีอีกเยอะ นะครับเนี่ยจะดกแบบนี้แล้วก็งอก ทั้งต้นนะครับงอกทุกกิ่ง ทีนี้ผมก็ ไม่รู้ว่า เป็นพันธุ์อะไรนะครับแต่ว่า เวลาเก็บไปขายนะครับคือไปขายหน้าร้านน้ำอ้อย นะครับก็ไปตั้งขายหน้าร้านน้ำอ้อยเนี่ยก็ ไปมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ มีเท่าไหร่ไม่พอเลยไปถึงตั้งในปุ๊บก็พอลูกค้ารู้ว่าเป็นมะนาวจากที่ว่าที่สวนที่บ้านเนี่ย ก็ซื้อกันหมดนะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับเพราะว่า ขนาดลูกเล็กๆเนี่ย คือน้ำยังเยอะน้ำจะเยอะมากแล้วก็หอมนะครับเปรี้ยวดีแล้วก็หอม จะไม่ จะพูดยังไงฮะก็คือแบบ เปรี้ยวแบบอร่อยนะครับเปรี้ยวหอมมันไม่เหมือนว่าบางบางพันธุ์ที่ว่าเปรี้ยวเปรี้ยวจริงแต่ว่าจะเปรี้ยวปรี๊ดโดยที่ว่า ไม่มีกลิ่นหอมนะครับแต่ต้นนี้เนี่ย ก็คือจะมีครบ ทุกอย่างเลยในตัวเขานะครับ ก็เลยเดี๋ยว ก็ตัด ไปขยาย นะครับก็อาจจะต้องตกแต่งกิ่งออกนะครับเพราะว่า มันมีลูกอยู่ นะครับมีลูกอยู่ ก็ต้องเอาลูกออกแล้วก็ตัด ให้เหลือสั้นๆนิดหนึ่งนะครับก็อย่างว่า เพราะว่าเราเพาะไว้นานเกิน นะครับ ประมาณ ห้าหกเดือนนะครับเนี่ยห้าหกเดือน นะให้ดูรากนะครับท่านผู้ชมครับรากเนี่ยก็จะเต็มเลย นะครับ รากเต็มเลย อันนี้เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือฤดูฝนนะครับผมก็ ก็เลยว่าจะปลูกเลยนะครับไม่ต้องไปชำในถุงดำแล้วนะครับเดี๋ยวก็ลงหลุมกันเลย นะครับ ก็เพาะไว้หลายกิ่งนะครับหลายกิ่งหลายนั้น ฝีมือนะครับไอ้นี้ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ตอนเองนะครับไม่ได้ตอนเองอันนี้แม่ตอนไว้ให้ นะครับ ผมเนี่ยมามีหน้าที่ปลูก มีหน้าที่ปลูกอย่างเดียว สูง เนี่ยนะครับพันธุ์พื้นบ้านนะครับผมไม่ไม่ทราบจริงๆว่าเป็นพันธุ์อะไร นะครับก็งอกทุกกิ่งแล้วนะครับงอกทุกกิ่งกันเลย ก็จะไปปลูกนะครับ ก็บริเวณด้านนี้นะครับ เพื่อนๆครับก็ เนี่ยก็จะเป็นมะนาวทั้งหมด นะครับเป็นมะนาวทั้งหมดเลย นะครับแต่ว่าข้างในเนี่ย เพราะว่ามันจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าตอนที่ปลูกเนี่ย ผมก็ปลูกพร้อมกับกล้วยโดยที่ว่าให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ แต่ทีนี้พอกล้วยเขาโต กล้วยเขาโตก็ ทำให้เขาบังร่มมะนาวนะครับต้นที่อยู่ข้างในก็ทำให้ลูกไม่ดกแต่ว่าวันนี้ผมก็ เนี่ยครับมาทยอยเอาตัด แล้วก็ขุดต้นกล้วยออกตอนนี้ยังขุดไม่หมดนะครับยังเหลืออยู่บางส่วน แต่ว่า ทยอยขุดออกให้หมดเลยต้นกล้วยนะครับเพราะว่า พอมะนาวเราโตแล้วก็เดี๋ยวก็จะให้ก็เป็นมะนาวอย่างเดียว ส่วนกล้วยที่ว่าเป็นพืชพี่เลี้ยงเนี่ย เราก็เอาออกให้หมด นะครับ เพราะเขาจะได้โดนแดดแล้วก็จะได้ออกลูกนะครับจะได้มีลูก เพราะว่า มะนาวนะครับก็คือถ้าเขาไม่โดนแดดนะครับเขาก็ จะออกลูกไม่ดีนะครับ ก็จะออกลูกเฉพาะว่า กิ่งที่ว่า โดนแดดส่วนที่ว่าไม่โดนแดดที่อยู่ในร่มเนี่ยก็จะไม่ค่อยออกลูกนะครับอันนี้ก็คือเป็นธรรมชาติเลยนะครับเพราะว่า พืชก็ต้องการแสงแดดเพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกแล้ว กล้วยเราโตแล้วนะครับเราก็ตัดออกเลยขุดออกเลยนะครับเราก็ไม่ต้องเสียดายกล้วยเราพาไปปลูกที่อื่นก็ได้นะครับเราก็ปล่อยให้มะนาวเจริญเติบโตกันเต็มที่กันเลยนะครับ อันนี้ที่ว่า <coughs> ที่นี่ที่ปลูกนะครับก็คือนี่ผมก็ปลูกให้เทวดาเลี้ยงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ดูแล นะครับเดือนหนึ่งก็ได้กลับมาครั้งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับก็ มาตัดหญ้าบ้างอะไรบ้างก็ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยครับก็ปล่อยธรรมชาตินะครับทุกอย่างพืชอยู่ในนี้อยู่แบบธรรมชาติกันหมด แต่มันก็ ยังให้ผลผลิตเราอยู่นะครับยังให้ผลผลิตก็ถือว่าโอเคเลยนะครับโดยเฉพาะมะนาวเนี่ยก็ ออกลูกอยู่ตลอดนะครับเราก็ได้กินอยู่ตลอดนะครับ ครับผมก็ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมที่ รับชมคลิปกันอยู่นะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามช่องไร่อ้อยสมใจกันด้วยนะครับมีอะไรดีๆนะครับ ก็ จะลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศจากการดูอ้อย นะครับมาดูมะนาวก่อนอ้อยจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าก็ปลูกแบบผสมผสานเหมือนกันส่วนฝั่งนี้ก็คือจะเน้นมะนาวนะครับ ขอบคุณนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ